Mister Fight วันนี้คุณคุณมาใครก็ได้ใช่ปะ เดี๋ยวผมจะกดคุณให้หล่นเลย คุณนะเตรียมตัวให้ดีๆ
ไปแล้ว
พร้อมยัง ไอ้ Mister Fight เข้ามาดิ Mister Fight วันนี้คุณคุณมาใครก็ได้ใช่ปะ เดี๋ยวผมจะกดคุณให้หล่นเลย คุณนะเตรียมตัวให้ดีๆคุณเจอผมแน่ Mister Fight
นี่ครับ วันนี้พี่ไก่มาพบกับ Mister Fight นะครับ ไม่มองกล้องเลยมองกล้องเลย จิบน้ำชิวๆมา มองกล้องเลย พร้อมลุยไหมครับ
ขนม
นี่
ขนม
นี่ หวานเจี๊ยบเลยเขาบอก
ไอ้เรื่องหนาว
ก่อนก่อนจะมาเนี่ยผมลงไปกี่ยกแล้ว
ลงอะไรกับใครก็ไม่รู้
ไอ้ที่หน้าที่โดนใครรู้ไหมนะหน้าที่โดนใครรู้ไหม เขาบอกว่าถามว่าผมลงนวมกับใครเด็กน้อยก็แก๊กผมลงเขา
เหรอ
หน้าหน้าเป็นเฉพาะพี่ปีเตอร์ บอกก็แก๊กนู่นนั่นก็แก๊กไหม
สามนาทีนะ สามนาทีนะ
ดีดิ
สามพอ
เฮ้ยลงให้ได้เยอะนะเขาจะมาแข่งแล้วเริ่มลง ไม่ไม่หนีนะ Mister Fight โพสทีเป็นเรื่องเลย เล่นฝีมือพี่วิทย์ไม่ต้องห่วงอะไรฝีมือ เล่นฝีมือไปเรื่อย เล่นฝีมือไปเรื่อยไม่ต้องไปต้องกลัว เล่นฝีมือไปเรื่อยไม่เป็นไรทำไว้ทำไว้ เอาเฮ้ยนะครับ อย่าไปเรื่อยๆอย่าไปเล่นตรงอย่าไปเล่นตรงไหน
อาจารย์เอาแบบเป็นมวยเลยเข้าไปเลย
อย่าไป อย่าไปเรื่อยๆ
อย่าเย็นไปเรื่อยๆดีแล้วใช้มุมสวย
เก็บวงในวงในเก็บเก็บเลยเก็บเลยเก็บ
ใครเก็บใครใครเก็บใคร
อย่าไปติดมุมอย่าไปติดมุม
มือดันไว้มือดันไว้แม่แกออกให้แกออกไป
ดีโอ้ย ดีดีพี่วิทย์ ดีดี ยับเล่นไป ดี เก็บเก็บเก็บอย่าไปเล่นในเก็บไว้แยก ระวังระวัง ดี ดี ติดแล้วติดแล้ววนออกวนออกมาติดแล้ว ติดติดออกวนออกติดออกครับ โอ้ยไม่ได้ไม่ได้ ขาเว้ย ยับเล่นยับไป
นาทีสุดท้าย
เจ็บเจ็บ แยก ยับ ระวังระวังดี ดี ดีใช้เคาน์เตอร์นะใช้เคาน์เตอร์นะ
สามสิบวิ
ยับ ยับไปยับ ยับ แยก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 
สิบวิ ห้า สี่ สามสองหนึ่งยก
อะไรวะ เฮ้ย อะไรวะเฮ้ย
<laughs>